ถ้าเราจะลากเป็นส่วนๆทำยังไง เช่น สมมุติว่าเรามาถึงตรงนี้ปุ๊บ เราเห็นว่ากราฟตรงนี้มันลง ถูกไหมกราฟตรงนี้มันลง เราจะต้องเห็นจุดยอด สอง จุดก่อน แต่ว่าถ้าเราลากเส้น trend line เนี่ยเราก็ลากมาแบบนี้ธรรมดาถูกไหม แต่เราจะลืมลากเส้นคู่ขนานแล้วก็ไม่รู้ค่าตรงกลาง แต่การลาก regression line เนี่ยง่ายมากครับ เรากดเอาจุดที่เรามองว่าเป็นจุดสูงสุดในส่วนที่เราต้องการจะดู กด หนึ่ง ครั้ง แล้วก็มากดอีกจุดหนึ่งในจุดสูงสุดที่เราจะดูอีกเช่นกัน เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น channel ขึ้นมาแบบนี้ แต่สังเกตว่า channel เนี่ยมันจะสุดแค่จุดที่เราเลือกเท่านั้น เพราะฉะนั้นให้เรามากดตั้งค่าครับ แล้วก็มากดว่า extend line ก็คือขยายเส้นออกไป อ่า มันก็จะได้ประมาณนี้ เราสังเกตไหมครับว่าเราเห็นจุดสูงสุดคือจุดนี้ สอง จุด เมื่อกี้พี่แดงลากตรงจุดนี้นะ อ่า แต่ว่าเวลามันตีเส้นมันจะตีต่ำลงมา เพราะมันจะเกิดจากการคำนวณ แล้วเราจุดสุดท้ายเนี่ย ตอนนี้ค่าที่เราใช้คำนวณคือค่าแค่ สอง จุดนี้ ในระหว่างนี้เท่านั้น แต่เขาจะตีเส้น regression line มาให้เราเห็น สังเกตไหมครับว่าตัวเนี้ยมันก็จะลงมาเบี่ยงเบนไม่ถึง สอง เห็นไหมพอถึง สอง แล้วก็เด้งกลับ อ่า แล้วก็ดีดขึ้นมาข้างบนแล้วก็ถึง สอง แล้วก็เด้งกลับ ทั้งๆที่ trend line อยู่ตรงนี้ ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราลากเส้น trend line อ่ะ พี่แดงลากจุดนี้ แล้วก็จุดนี้คือ trend line ถูกไหมนี่เส้น trend line ของเราจะเป็นแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้นจุดนี้ก็จะโผล่ขึ้นมาแล้วมันก็ลงกลับมา ก็คือเป็น throwback นั่นเอง แต่ว่าวันนี้เราไม่ต้องมาเสียเวลาเล็งแบบนี้ให้วุ่นวาย โดยเราเห็นจุดสูงสุดแล้วเราก็ลากด้วย regression line เลย ก็แม่นใช้ได้ เห็นไหมครับ